สวัสดีครับ เพิ่งได้ charger ตัวใหม่มา เดี๋ยวจะสั่งมาขาย ตัวนี้ขนาด 40 แอมป์นะครับสำหรับฟอสเฟต 10 14.6 โวลต์นะครับ ฟอสเฟต 4 เซลล์ ก็คือแบบนี้ ขนาด 40 แอมป์นะครับ 14.6 โวลต์ 40 แอมป์ แรงดันชาร์จสูงสุด 40 แอมป์ เดี๋ยววันนี้จะมา test กับแบตฟอสเฟต 120 แอมป์ พอดีไอตัวเนี้ย ผมเรียกว่าอะไร discharge มันออก น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 3 โวลต์กว่าๆ ก็คือเคลียร์มันออกประมาณให้เหลือสักประมาณ 20-30% นะครับ เพื่อที่ว่ามา test ไอตัว charger ตัวเนี้ยมันจะได้วิ่งเต็มที่ เพราะว่าถ้าแบตเราใกล้เต็มไอกระแสชาร์จอ่ะมันจะลดลง มันจะไม่ถึง 40 แอมป์นะครับ มันจะสวนทางกันกับโวลต์ที่ชาร์จตัวนี้ก็มาพร้อมกับปลั๊กแอนเดอร์สันนะครับ ขนาด 50 แอมป์ ตัวนี้แอนเดอร์สันนะครับ เดี๋ยวลองชาร์จให้ดูเลยดีกว่า มีพัดลมนะครับอยู่ด้านหลังสำหรับขนาด 40 แอมป์พัดลมค่อนข้าง ที่จะหมุนเร็วเสียงดังนิดนึง อันนี้คือช่องระบายลมร้อนออก พัดลมอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ อันนี้คือไฟสถานะการทำงาน สีแดงนะครับ ขณะกำลังชาร์จสีแดง ถ้าสมมุติว่าเราถอด หรือแบตเตอรี่เต็มนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นสถานะสีเขียวแบบนี้ โวลต์ณขณะนี้นะครับ ก็คือโวลต์ตามแบตแบตมีกี่โวลต์ไอตัวนี้ก็จะโชว์โวลต์เท่านั้น ส่วนนี้คือกระแสชาร์จ ขนาดของเครื่องชาร์จก็คือ 40 แอมป์ ตอนนี้มันทำงานที่ 37 แอมป์นะครับ 37 38 แอมป์ตามแรงดันของแบตเตอรี่ ถ้าแบตใกล้เต็มแอมป์ก็จะลดลงเรื่อยๆ สวนทางกันกับโวลต์นะครับ โวลต์เพิ่มแอมป์ลด อันนี้ผมรีวิวชาร์จตรงแค่ให้ดูเฉยๆ อย่าทำตาม เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ใส่ BMS ไม่ได้ใส่อุปกรณ์ป้องกันเลย ถ้าหากใครไปใช้งานแบบนี้ใช้ได้ครับ แค่ไม่กี่วัน เดี๋ยวแบตก็พัง ก่อนจะพังมันก็จะบวมขึ้นมาก่อน อันนี้มารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับว่าไอ้เครื่องชาร์จตัวเนี้ยทำงานได้เต็มที่ตามสเปคของมันแน่นอน ขอบคุณครับ